สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาซื้อสี่แถมหนึ่งวันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะให้กับคุณพี่สมศรีค่ะอยู่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดยะลาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะสี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งผืนด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาไม่พอแค่นั้นนะเรายังมีนะคะถุงผ้าค่ะคุณลูกค้าขาได้รับการสนับสนุนนะคะมาจากนะคะกระทรวงพาณิชย์คุณลูกค้าขามอบเลยค่ะถุงผ้าปิดช็อปแถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยแถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยคุณลูกค้าขาร้านค้าสินค้าชุมชนของจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าคะปิดช็อปร้อยเอ็ดนะคะอยู่ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณลูกค้าซึ่งสามารถนะคะซึ่งคุณลูกค้าสามารถนะคะแวะมาชมแวะมาช็อปได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะแนะนำบอกต่อนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะมาเที่ยวโซนนี้นะคะคุณลูกค้าขามาโซนภาคอีสานคุณลูกค้าอย่าลืมแวะมานะเพราะว่าที่ที่ร้อยเอ็ดมีสนามบินด้วยนะมีสนามบินด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะได้มาเที่ยวได้มาธุระอย่างเงี้ยค่ะได้มาช่วยงานอะไรเงี้ยเนาะได้มางานบุญได้มาทำบุญแบบนี้คุณลูกค้าอย่าลืมแวะมาที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคุณลูกค้าคะปักหมุดพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะรวมไปถึงนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะรอคุณลูกค้าอยู่ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะไม่พอแค่นั้นนะคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษที่นุ่มบอกคุณลูกค้าค่ะต้อนรับนะคะเทศกาลเดือนนะคะคุณลูกค้าค่ะเดือนนะเดือนนี้นะเดือนสิงหาคมนะคุณลูกค้าคะตลอดเดือนสิงหาคมคุณลูกค้าจะได้รับเพิ่มเติมนุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์นุ่มมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมให้ฟรีทุกออเดอร์แถมให้ฟรีทุกออเดอร์คุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้าตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไปนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานอกเหนือจากจะได้รับนะคะถุงผ้าสวยๆใบใหญ่ๆแบบนี้แถมไปให้ฟรีหนึ่งใบแล้ววันนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับกระเป๋าใส่โทรศัพท์แถมฟรีเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบด้วยขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอเดือนนี้เดือนสิงหาคมคุณลูกค้าขาต้อนรับเทศกาลวันแม่แบบจุใจเลยค่ะแถมให้เลยนะคุณลูกค้าสั่งซื้อเลือกช็อปผ้าไทยรูปแบบไหนอยากสั่งตัดนะคะเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักเหมือนที่นุ่มใส่ราคาชุดละเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะก็ได้นำนะคะผ้านี่แหละที่คุณลูกค้าเลือกซื้อนี่แหละผ้าหนึ่งชิ้นสามารถตัดได้นะ ผ้าหนึ่งชิ้นสามารถตัดได้ค่ะรอบอกไม่เกินสี่สิบนิ้วความยาวชุดไม่เกินสามสิบห้าความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า ตัดเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะคะวันนี้คุณลูกค้านะคะเลือกผ้าเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้านะคะบอกว่าอยากเลือกเองคุณลูกค้าจ๋านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรเห็นสีผ้าแล้วมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยคุณลูกค้าบอกว่าให้นุ่มเลือกให้เลยให้นุ่มเลือกให้เลยได้เลยจ้ะพี่ซื้อสี่ผืนแปดร้อยบาทนะคะแถมฟรีทันทีหนึ่งผืน